คณะกรรมการพัฒนาและปฏิรูปแห่งชาติจีนหรือ NDRC แถลงเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคมว่า จีนจะจัดสรรเงินทุนที่มาจากการออกพันธบัตรรัฐบาลระยะยาวพิเศษ เพิ่มอีก หกหมื่นเก้าพัน ล้านหยวน หรือประมาณ เก้าพันหกร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในเดือนตุลาคม เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานตามนโยบายนำสินค้าเก่ามาแลกซื้อของใหม่ในราคาส่วนลด
今年第三批六百九十亿元支持消费品
นายเจียงอี้โฆษกของ เอ็นดีอาร์ ซีเปิดเผยว่า เงินทุนจำนวน แปดแสนล้านหยวนสำหรับปี
以旧换新的
สองพันยี่สิบห้านี้
超长期特别国债资金
เพื่อส่งเสริมการสร้างศักยภาพด้านยุทธศาสตร์ระดับชาติที่สำคัญ
下达完毕，将于十月份
และสาขาหลักต่างๆ
按计划下达第四批
ได้รับการจัดสรรครบถ้วนแล้ว
六百九十亿元资金，
ขณะที่เงินทุนจากพันธบัตรรัฐบาลระยะยาวพิเศษชุดที่สี่
届时将完成今年三千亿元的资金下达计划。
เพื่อสนับสนุนโครงการเก่าแลกใหม่นี้ จะดำเนินการจัดสรรตามแผนในเดือนตุลาคม โฆษกของ NDRC ยังระบุเพิ่มเติมว่า เงินทุนจากพันธบัตรรัฐบาลระยะยาวพิเศษชุดที่ สาม ของปีนี้ มูลค่า หกหมื่นเก้าพัน ล้านหยวน เพื่อสนับสนุนโครงการเก่าแลกใหม่ ได้รับการจัดสรรเรียบร้อยแล้ว และชุดที่ สี่ ซึ่งมีมูลค่าเท่ากัน มีกำหนดจะเบิกจ่ายในเดือนตุลาคม ซึ่งจะทำให้ยอดการจัดสรรเงินทุนสนับสนุนประจำปี บรรลุเป้าหมายที่ สามแสน ล้านหยวนโดยสมบูรณ์